ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus ครับผมเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Infinix นะครับ ในคลิปนี้ผมก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire Max เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ก่อนจะเล่นก็อยากจะให้ทุกคนดูคะแนน AnTuTu ของเขาเนี่ยแล้วกัน เพราะว่าชิปเนี่ยจะเป็นตัวใหม่เนาะจะเป็นตัว MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย นะครับ test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับผมโอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับก็แน่นอนครับตัว packaging เนี่ย collab กับทางตัวเกม Free Fire เหมือนเดิมครับคอเกม Free Fire เนี่ยไม่ควรพลาดเลยเนาะแล้วก็ภายในกล่องเขานะครับก็ลุ้น skin พิเศษด้วยเนาะก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกนแล้วก็ลงทะเบียนนะครับโอเคครับเข้าเกมมาแล้วอย่างรวดเร็วมากๆเลย ตรงนี้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับเอาไว้ปรับโหมดดู ซี พี ยู จี พี ยู ดู frame rate ได้ครับผมนี่ครับมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวการควบคุมระดับ e-sport มีการชาร์จแบบ bypass ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Magic Button นะครับผมเอาไว้ปรับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ผมก็จะปรับสุดเลยนะ เพราะว่าเป็นตัว Free Fire Max นะครับทุกคนจะปรับสุดแบบนี้เลย โอเค พร้อมลุยครับ พร้อมลุย ราคาค่าตัวของเขานะครับ ราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการขายอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าใครซื้อในช่วงแรกๆนะครับ ณ วันที่ผมปล่อยคลิปไปเนี่ย ก็น่าจะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นอยู่เนาะ ก็ราคานะครับ ถ้าเราซื้อตามช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Shop เนี่ย ก็จะเหลือ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้โค้ดลดของตัวทางแอปได้อีกนะครับทุกคน ราคาก็จะถูกลงกว่านี้อีก ก็ถือได้ว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ขายใน rate ราคาแบบประมาณนี้เนี่ยให้ของมาครบมากเลยนะ ได้อะไรมาบ้าง ได้หน้าจอโค้ง ได้หน้าจอโค้ง AMOLED สวยๆแบบนี้นะครับทุกคน refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ touch ดี จอสวยมาก ดีไซน์ตัวเครื่องบางเบาสวยมากนะครับ เนี่ยแบบนี้เลย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น gaming phone นะ แต่ว่าดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยคือทำออกมาได้สวยมากครับ ใช้งานทั่วไปก็ไม่ได้แบบหยิบออกมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันล้ำจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นดีไซน์ตัวเครื่องที่สวยมากๆครับผม แล้วก็ ซี พี ยู ก็จะเป็นตัว MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย เนาะ ก็แรงกว่า จี เก้าสิบเก้า ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นรหัสร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาพร้อมกับ Ram แปดกิกครับผม บวกเพิ่มได้อีก แปดกิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซลครับ กล้องหลังก็ความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล แบตเตอรี่ก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ ลำโพงคู่ SOUNDBYJBL เหมือนเดิมครับ การเชื่อมต่อ สี่จี LTE นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย สี่จี ของเขาจับสัญญาณได้ดีมากๆครับ แล้วก็ดาวน์โหลดได้แรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขามีตัวช่วยเยอะเนาะ ก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ โอ้โห น่าสนใจจริงๆครับ จะได้เล่นไหมล่ะเนี่ย เกือบจะสองนาทีนะ เพิ่มความเร็วในการจับคู่เขาบอกอะไรก็ไม่รู้ รอต่อไปแล้วกันเนี่ยครับ packaging ของเขานะก็คือทำออกมาได้สวยแบบนี้เลย ก็สามารถที่จะใช้งานตัวเครื่องเนี่ยได้ลื่นไหล smooth ยาวนานถึง ห้า ปีเลยนะครับ นี่มีการันตีจาก ที ยู วี ด้วย แล้วก็ตัวเครื่อง หกจุดแปด มิลลิเมตร All New Slim แปด นะครับผมเป็นดีไซน์ตัวเครื่องที่แบบ ทั้งหน้าจอโค้งทั้งหน้าด้านหลังเนาะเนี่ยครับเป็นจอ AMOLED Display ด้วยนะครับ สเปคคือครบมากครับครบมากสำหรับมือถือที่ขายใน rate ราคานี้ อันนี้ต้องแบบยอมรับเลยนะครับ มาลำโพง ลำโพงคู่ Sound by เจ บี แอล ครับ กระหึ่ม โอ้โห มาคนเดียวครับผม ไม่รู้ว่าจะพอทำให้ทุกคนดูได้ไหมนะครับว่ามันลื่นอะไรแค่ไหนนะครับ แต่ว่าผมได้มีลอง test พับ จี Mobile ลอง test อาร์ โอ วี ไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย ส่วนตัวผมมองว่าในเรื่องของการเล่นเกมตัว Free Fire เนี่ย Free Fire Max เนี่ยคือเขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็มีโอกาสได้ลองเล่นลอง test ต่อเนื่องไปเนาะก็คือ ก็เป็นก็ยังทำออกมาได้ได้ดีมากๆครับ ภาพสวยมากกราฟิกคือ คือสวยคือดีมากเลยนะครับทุกคน โอ้ โอเคได้กระเป๋าครับผม อ่ะเก็บปืนก่อนแล้วกันเดี๋ยวลั่น เดี๋ยว มีเพื่อนมาหา เนี่ยครับภาพสวยกราฟิกสวยในระดับนี้เลยนะ จอ AMOLED นะครับสีสันแสดงผลออกมาก็ได้สวยดีอยู่แล้วเนาะ ลื่นดีนะครับในเรื่องการทัชหันซ้ายหันขวาถือว่า เขาทำออกมาได้ได้ดีมากครับไปวิ่งลงดีกว่าเรา ตาเล็ก ตาเล็กก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ได้ครบดีครับ มีคนไม่เอ่ยมีคนไม่เอ่ย ไม่น่าจะมีถ้ามีของน่าจะโดนเอาไปหมดแล้ว ว้าวโอเคได้อัพกระเป๋าแล้วเราเข้าบ้าน พุบพุบพุบเปลี่ยนปืนไหมเปลี่ยนปืนไหม เปลี่ยนแทนอันไหนดีแทนอันนี้ดีกว่า เอ็ม สิบหก เหรอ แต่ว่าเอานี้ดีอุ้ยอันนี้เป็น sniper โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วถือว่าใช้ได้อยู่ scope เป็นไงบ้าง เนี่ยครับได้ระดับนี้เลยเนาะ คือแบบ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเฮ้ยซื้อมาแล้ว การเล่นจะเป็นยังไงบ้างความร้อนควบคุมได้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ต้องชมเลยว่า ในเรื่องการจัดการความร้อนควบคุมความร้อนของเขาเนี่ยทำออกมาได้ ได้ดีมากครับคนที่ชอบเล่นเกมต่อเนื่องเนาะไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี อุ้ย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  ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ โอ้ยลืมไปว่าตรงนี้มันมีที่ไอ้นี่เนาะเราก็มัวแต่โม้ คนที่ชอบเล่นเกมต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire นะครับคือ การควบคุมความร้อนของเขาเนี่ยคือจัดการได้ อืมไปไหนล่ะไปไหนล่ะอยู่อีกสิ เฮ้ยผมหาที่แอบตรงนี้ดีกว่าวะ น่าจะได้เปรียบอยู่นะเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เขายิงใครอ่ะ เขายิงเขายิงกันเขายิงกันเอ้ยมีมีตัวมีตัวมีตัวอยู่ด้านบน เราจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยเราถึงจะรอดเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าผมไปสู้เขาผมว่าผม ไม่รอดแน่นอนครับเอ้ยแต่เราอยู่นอกวงเนาะ เราก็วิ่งวิ่งแอบแอบอยู่แถวนี้แล้วกัน อาศัย โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โห นี่มาสิมาสิ โอ้ปืนเราเร็วแบบนี้ก็ลุยเลยสิครับผม นี่ เรียบร้อยไปซะตายไหมไม่ตายหรอกมั้ง น่าจะโดนคนอื่น นี่ เฮ้ยไปไหนละไปไหนละ นี่ <laughs> sniper ผมทำไมมัน <laughs> ยิงรัวไม่โดนเลย <laughs> เดี๋ยวนะไปไหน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  นี่ โอ้โห headshot ครับผม ยังโหด อ่ะก็โอเคครับ นี่มาลองเล่นลอง test ให้ดูประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่นเกม Free Fire Max นะครับ ภาพสวยมาก กราฟิกสวยมาก ความร้อนคุมแล้วก็จัดการได้ดีครับ ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยสำหรับการเล่นเกม Free Fire นะครับ และที่สำคัญตัวกล่องเนี่ย collab กับทางตัวเกม Free Fire ด้วยเนาะ เหมาะต่อการแบบเก็บสะสมนะครับทุกคน แล้วก็ภายในกล่องเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ Code ให้เราแบบลุ้น skin พิเศษด้วยนะครับ ก็โอเคครับผม มาลอง test ลองเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ นี่ภาพสวยมากหุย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 มา มา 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 นี่ เจอ นี่ นี่ เป็นไงครับ เก่งไหม ไหนไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อยู่ไหน โอเคครับผม ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ